สวัสดีครับมารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับนะวันนี้มาเป็นช็อปเมอรินนะฮะ เป็นนักเตะของโมนาโกนะครับ เคอร์ปินนะเคปินเดียต้านะ <laughs> อ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยนะครับนะก็ใบนี้เป็นใบ base auto นะครับอีกหนึ่งใบนะไม่ใช่เป็นใบ run นะฮะนะครับในนี้คือด้านหลังเนาะ เป็นนักเตะตำแหน่งของมิดฟิลด์นะครับนี่นะ ไม่เคยได้ยินชื่ออะไม่รู้ว่า เป็นนักเตะ ประมาณไหนเนาะ <laughs> เล่นฟอร์มเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตแกะกันแกะ เอามาให้ดูนิดนึงเพราะว่าให้เห็นการชัดๆหน่อยนะครับนี่นะ โอเคนะครับ สภาพการ์ดเนาะ มันจะมี อะไรเอ่ยอ๋อโอ้โหจะมีตำหนินิดนึงเนาะนี่ฮะตำหนิจะเป็นแบบจุดๆนะไหมสองจุดตรงนี้นะหนึ่งสองนะ เอ้ย ไม่ใช่สิไม่ใช่สิขออภัยขออภัย ต้อง ขอดูเต็มๆเลยจะมีนี่ แกะจากสลิปมานะมันจะมีตรงนี้นิดนึงเนี่ยเห็นไหมนิดนึงนะครับตำหนินิดนึงนะหนึ่งจุดนะครับส่วนลายเซ็นก็ เต็มๆนะครับอาจจะมีจางๆบ้างเนาะจางๆนิดนึงเนาะนะครับเนี่ยช่วงนักบอลอาจจะเมื่อยนะเซ็น อาจจะเมื่อยนะครับ นี่เนาะโอเคดูด้านหลังนะครับ โอเคนี่นะฮะ ด้านหลังปกตินะครับไม่ได้มีตำหนิใดๆนะ โอเคนะครับมีนิดนึงนะครับ โอเค ก็ต้องยอมรับว่าเป็นการนักเตะที่ไม่ได้ยินชื่อนะผมก็ไม่รู้ว่าฟอร์มเป็นยังไงเนาะ แล้วก็อยู่ในลีกเอิงอยู่กับทีมโมนาโกนะฮะฟอร์มเป็นยังไงบ้างไม่รู้ไม่ได้คุ้นชื่อเลยนะครับแต่เห็นลายเซ็นสวยดีนะครับก็ถือว่าโอเคเป็นอีกหนึ่งใบลายเซ็นนะครับที่ เอามาเก็บสะสมด้วยกันนะครับนะ <laughs> นี่ครับก็รีวิวประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับสำหรับ การ์ดลายเซ็นนะครับเนาะโอเคนะครับแล้วก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับนะไว้ผมจะมารีวิวคลิป การ์ดนักฟุตบอลใบใหม่นะครับจะเป็นใครก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ